เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตภาพความฟิตของลูกทีมก่อนบุกเยือนทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เวสลีย์ โฟฟาน่า เจมส์ แมดดิสัน และเซนคิดอุนแดเป็นสามนักเตะที่ไม่มีชื่ออยู่ในเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลซเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่กับเกมที่จะเยือนนิวคาสเซิล ร็อดเจอร์ยืนยันว่าจะต้องมีอย่างน้อยสองคนที่จะผ่านความฟิตลงสนามได้ โฟฟาน่าไม่มีปัญหาอะไรเขาพร้อมลงสนามที่เราไม่ส่งเขาลงเล่นในเกมกับพาเลซเพราะเราต้องการให้เขาได้พัก เพราะเรามีโปรแกรมเตะต่อเนื่อง ส่วนแมดดิสันเขาลงเล่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่ฟิตเต็มร้อยเท่าไหร่แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ เป็นอีกครั้งที่ความถี่ของโปรแกรมทำให้เขายังไม่สามารถลงเล่นต่อเนื่องในเกมกับคริสตัลพาเลซ ส่วนอุนเดเราจะเช็คอาการกันอีกครั้งเพราะเขามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเล็กน้อย ผมค่อนข้างมั่นใจเราจะมีผู้เล่นอย่างน้อยสองคนที่พร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันเป้าหมายของทีมคือการคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้าเท่านั้นยังไม่มองไกลถึงตำแหน่งแชมป์ลีก เลสเตอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้รั้งอยู่ในอันดับสามของตารางคะแนน แต่ร็อดเจอร์ยืนยันเป้าหมายของทีมคือการไปเล่นฟุตบอลยุโรปเท่านั้นยังไม่คิดถึงการแย่งแชมป์แต่อย่างใด เป้าหมายของเรายังไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับผมแล้วผมตรงไปตรงมาเสมอ และแนวคิดของเราถ้าเราสามารถเข้าไปเล่นในบอลยุโรปซีซั่นหน้าในแง่ของการพัฒนามันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา และด้วยความเคารพแมนซิตี้และลิเวอร์พูลทีมเหล่านี้ยอดเยี่ยมเต็มไปด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์ที่สร้างทีมมาหลายปีดังนั้นเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเขา เราจะเดินหน้าในแนวทางนั้นและความทะเยอทะยานของเราอยู่ตรงนั้นจิตวิญญาณของเราอยู่ตรงนั้นกับเหล่าผู้เล่นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับเราในการอยู่ในตำแหน่งนั้นอีกปีแสดงเห็นถึงความสม่ำเสมอที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมพอใจแต่ความปรารถนาของผมก็คือการทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เสมอ จอห์นนี่ อีแวนปากหลังของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อมั่นว่าทีมสามารถเก็บผลการแข่งขันได้ในเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ค เลสเตอร์บุกคว้าชัยเหนือนิวคาสเซิลได้ สามศูนย์ เมื่อวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ และอีแวนก็หวังว่าทีมจะเก็บ สาม แต้มเหนือเดอะแม็กพายได้อีกครั้ง นี่คือเกมที่เราเฝ้ารอเราเล่นกับพวกเขาในวันปีใหม่ สองพันยี่สิบ ผมหวังว่าเราจะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีเหมือนกับที่เราเคยทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม เราคงต้องมองย้อนกลับไปดูฟอร์มเมื่อฤดูกาลก่อนและอย่าลืมว่าเกมนั้นเราเล่นอย่างไรนั่นจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา เราทำประตูที่สวยงามได้ผมจำได้ว่าเราเล่นโดยใช้กองหลังตัวกลางสามคนและเปลี่ยนแผนนี้เพื่อรับมือกับพวกเขาโดยเฉพาะ นอกจากเรามีรูปแบบแผนการเล่นที่ดีแล้ว เรายังจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมด้วย ซึ่งเกมนั้นเราได้ประตูจากอาโยเซ่เปเรส เจมส์เมดิสัน และฮามซาชาวดี ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา นับเป็นปีที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของจิ้งจอกสาวเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิง เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงได้ก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวเดียวกับสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้และได้ turn pro เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว นอกจากนี้ทัพจิ้งจอกสาวยังทำผลงานใน เอฟ เอ Women Championship ได้อย่างยอดเยี่ยม จบปี สองพันยี่สิบ ด้วยการเป็นจ่าฝูง มีลุ้นเลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดอย่าง เอฟ เอ Women Super League นักเตะฝีเท้าดีถูกดึงเข้ามาเสริมทีม คิสซี่เลเวล โซฟีฮาวเวิร์ด เอสมีเดอะกราฟ เลมี่อันเลน ลูเอซ่าลิสเตนจอห์น มิลลี่ฟาโล และฮันนาเคน ที่เคยค้าแข้งใน เอฟ เอ Women Super League ต่างตบเท้าเข้าสู่ทีมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง นั่นรวมไปถึง แซมเทียนี่ โซฟีบาร์เกอร์ และลิฟเฟอร์กูสันจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมหญิง ก็พร้อมใจกันย้ายเข้าสู่รังจิ้งจอกสาวด้วย พวกเธอออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์เลดี้ สามศูนย์ ในเดือนกันยา แม้จะพ่ายต่อเรือใบสาวเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสองในศึกวิเมนเอฟเอคัพฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่ก็ต้องบอกว่าพวกเธออยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม สู้กับทีมในระดับท็อปของลีกสูงสุดได้อย่างสูสี เข้าสู่เดือนตุลาคม พวกเธอเริ่มต้นด้วยการเสมอกับเดอแรม สองสอง ก่อนเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ตามด้วยการบุกไปถล่มพาเลซ สี่หนึ่ง และด้วยผลงาน สาม นัด เจ็ด คะแนน ทำให้โจนาธานมอร์แกนได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเดือนตุลาคมไปครอง จิ้งจอกสาวสะดุดพ่ายในเกมบุกเยือนลอนดอนซิตี้ไลออนเนเซส หนึ่งประตูต่อสี่ แต่หลังจากนั้นลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนก็เดินหน้าเก็บชัยในลีก ห้า นัดรวด เริ่มตั้งแต่เปิดบ้านชนะลูเวส หนึ่งศูนย์ ระเบิดฟอร์มบุกไปถล่มโคเวนที่ เก้าหนึ่ง ชนะลอนดอนบี สามศูนย์ บุกเชือดชาลตัน สองศูนย์ บุกไปย้ำแค้นแบ็กเบิร์นโรเวอร์เลดี้ สามสอง ยึดจ่าฝูงของลีกได้อย่างสวยงาม เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงยังทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ Women Continental Thai League ครับ โดยผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร โดยจะเข้าไปพบกับคริสตัลพาเลซในช่วงสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคมนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นขวบปีที่ทีมจะเดินหน้าพัฒนาต่อไป ทัพจิ้งจอกสาวจะย้ายสนามฝึกซ้อมมาใช้สนามฝึกซ้อมที่บีเวอร์ไดรฟ์ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมเก่าของทีมชาย และจะย้ายสนามแข่งขันยามเป็นทีมเหย้าไปที่สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่ซีเกรฟทางตอนเหนือของเลสเตอร์เชียร์ จับตาหกดาวรุ่งรอแจ้งเกิดศักราชใหม่ มิเกลอาซิสจากอาร์เซนอลกองกลางวัย สิบแปด ปี มิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลหาใช่กุนซือใจมดจนไม่กล้ามอบโอกาสให้กับเด็กหนุ่ม ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เราคาดว่าจะเห็นอาซิสได้เล่นมากขึ้น เจ้าตัวแสดงผลงานเด่นตอนซ้อมจนรับโอกาสประเดิมชุดใหญ่ เมื่อลุกจากมานั่งสำรองลงสนามเตะยูโรปาลีกที่เจอกับดาวด็อกเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา ภาพรวมถือว่าดีไม่มีตื่นสนามส่งผลดีต่อไอ้ปืนใหญ่และทีมเยาวชนทีมชาติอังกฤษ จุดเด่นของอาซิสคือครองบอลดีมีลูกบู๊เทคนิคเด่นและมีอาวุธยิงไกล ตำแหน่งถนัดคือกองกลางเชิงรับที่แย่งลูกเอาไปเปลี่ยนเป็นการครองบอลของฝั่งตัวเอง นอกจากนั้นยังกล้าเลี้ยงลากขึ้นสูงทำเกมหรือปรับเป็นลักษณะเบอร์แปดวิ่งจากกรอบเขตโทษฝั่งรุกเป็นรับหรือรับเป็นรุก เจ้าหนุ่มเลือดผู้ดีคือหนึ่งในอีกหลายนักเตะที่อาร์เซนอลอาจได้ตัดสายสะดือเพิ่มเช่นในด่านคานไฮกองกลางชาลีปาติโนและปีกคีโดเทเลอร์ฮาร์ต ลูอิสเบสจากเชลซีกองกลางวัย สิบแปด ปี เชลซีไม่ได้ขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง เวลานี้พวกเขาก็มีปรากฏอีกหนึ่งตัวเลือกเข้ามาเพิ่ม นั่นก็คือเบสนั่นเอง ฟอร์มโดดเด่นของเขาในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของเชลซีที่เอาชนะแมนยูไนเต็ด หกหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นมีตัวเด่นหลายรายแต่เลือกหยิบมาพูดคือกองกลางวัย สิบแปด ปีคนนี้เพราะคุณภาพคับแก้ว ช็อตเข้าตาคือการหนีรุมกินโต๊ะของผู้เล่นยูไนเต็ด สาม คนเพื่อรักษาการครองบอลเพื่อนำไปตั้งเกมรุกต่อทันที หรือจังหวะโดนท้าเล่นหนักจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ ก็ไม่หวั่น นิ่งพอที่จะใช้ทักษะเอาตัวรอดก่อนที่จะคายบอล เบสมีคุณสมบัติหูตาไวสมดุลเด่นลุกลับกล้าหาญวิ่งเร็วและเอาตัวรอดจากความกดดันได้ดี ส่วนอาวุธในเกมบุกคือมีโอกาสส่องได้ตลอดวางบอลยาวแม่นครองบอลเหนียวทักษะฟุตบอลระดับสูง ไม่แปลกใจว่ากองกลางรายนี้จะถูกจับตาโดยผู้จัดการทีมแฟรงค์ลัมพาร์ด มีโอกาสใส่ชื่อสำรองเกมลีกหรือแชมเปี้ยนส์ลีกมาบ้างเมื่อซีซั่นก่อน ส่วนทีมเมทของเบสก็จำแจมเพียบไม่ว่าจะเป็นทีโน่ ลีฟราเมนโต ฮาเวเซล ชาลีเวบสเตอร์ และกองหน้า จูดศูนย์ซับเบลลูกครึ่งไทย เลตันคลาร์กสันจากลิเวอร์พูลกองกลางวัย สิบเก้า ปี เจอร์เกนคล็อปอาจไม่ปลื้มที่เด็กถูกตั้งฉายาว่าเป็นฟิลิปลามเพราะจะกดดันตัวเองแต่จากคุณภาพที่มีคงยากที่จะหลบเลี่ยง ส่วนหนึ่งเพราะหน่วยก้านใกล้เคียงกับกัปตันทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพที่สูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้วกลืนดีในการเรียนรู้แท็กติกบัญชาการเกมและหลากหลายตำแหน่งในการยืน เลตันรู้จังหวะที่เหมาะสมเพื่อเคลื่อนตัวไปทั้งสนามตำแหน่งถนัดคือยืนมิดฟิลด์ห้อยต่ำที่ออกบอลรอบทิศทางจนรุ่นพี่ที่ แอคซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์สู่ฮกคุณภาพ กองกลางวัย สิบเก้า ปี มีพร้อมทั้งความรู้แท็กติกและเทคนิค ลำดับต่อไปก็เหลือแค่การเสริมประสบการณ์เท่านั้น เขามีโอกาสลงสนามใน สาม เกมชุดใหญ่ รวมถึงประเดิมสนามแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อเดือนก่อน ทีนี้ก็แค่รอดูว่าเกมต่อไปคือเมื่อไหร่ ส่วนกระบวนการเติบโตคาดว่าหงแดงจะเก็บไว้ใช้เองมากกว่าจะปล่อยยืมตัว เช่นกรณีเดียวกับเคอร์ติสโจน ยิ่งทางหงแดงมีตัวเจ็บเรื่อยๆแบบนี้ คลาร์กสันได้เล่นแน่ในช่วงโปรแกรมชุก